น่าตกใจ คนไทยเกือบครึ่งกำลังเผชิญกับระเบิดเวลาสุขภาพ ปัญหาน้ำหนักเกินและโรคอ้วนกำลังลุกลามอย่างรวดเร็วนำไปสู่โรคไม่ติดต่อเรื้อรัง NCDs ที่คุกคามชีวิตคนไทยนับล้าน แต่ที่น่ากลัวกว่านั้นคือคนรุ่นใหม่และวัยทำงานกำลังมีความเสี่ยงมากกว่าที่เราคิด มาเจาะลึกสถานการณ์นี้ไปด้วยกันครับ ผลสำรวจสุขภาพระดับชาติล่าสุดเผยให้เห็นภาพที่น่ากังวลอย่างยิ่ง ผู้ป่วยเบาหวานและความดันโลหิตสูงรวมกันแล้วเกือบ 20 ล้านคน และที่สำคัญภาวะน้ำหนักเกินและโรคอ้วนกำลังเล่นงานคนไทยถึง 27.4 ล้านคน ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับอีก 5.7 ล้านคนกำลังจ่อเสี่ยงเป็นเบาหวานเหมือนเดินอยู่บนเส้นได้เลยทีเดียว แต่สิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือกลุ่มคนรุ่นใหม่และวัยทำงานกลับมีแนวโน้มที่จะป่วยเป็น NCD สูงกว่ากลุ่มผู้สูงอายุเสียอีก เรื่องนี้ทำให้ประเทศไทย ตกเป้า ตัวชี้วัดที่องค์การอนามัยโลก WHO ตั้งไว้แล้วเราจะปล่อยให้สถานการณ์นี้ดำเนินต่อไปหรือ ตัวเลขที่น่าตกใจ เจาะลึกผลสำรวจสุขภาพคนไทย ผลสำรวจสุขภาพคนไทยครั้งล่าสุด National Health Examination Survey NHIS ที่เก็บข้อมูลจากประชากรตัวอย่างกว่า 30,000 คนครอบคลุม 21 จังหวัดทั่วประเทศเผยให้เห็นว่า เกือบครึ่งประเทศอ้วน คนไทยอายุ 15 ปีขึ้นไปเกือบครึ่งหนึ่ง 45% หรือคิดเป็น 27.4 ล้านคนกำลังเผชิญกับภาวะน้ำหนักเกินและโรคอ้วน NCD พุ่งไม่หยุด สถานการณ์โรคไม่ติดต่อเรื้อรัง NCDs กำลังเพิ่มขึ้นอย่างน่าตกใจโดยพบผู้ป่วยเบาหวานถึง 6.1 ล้านคน และผู้ป่วยความดันโลหิตสูงถึง 17.5 ล้านคน พฤติกรรมเสี่ยงเต็มพิกัด พฤติกรรมเสี่ยงด้านสุขภาพเช่นการสูบบุหรี่การดื่มสุราและการมีกิจกรรมทางกายไม่เพียงพอเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ความเสี่ยงเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะในกลุ่มคนอายุน้อย นี่คือสัญญาณอันตรายที่เราต้องเร่งแก้ไข ซ่อนโรคที่น่ากลัวคือผู้ป่วยจำนวนมากไม่รู้ตัวว่าตัวเองป่วย ผู้ป่วยเบาหวานถึง 27% และผู้ป่วยความดันโลหิตสูงถึง 48% ไม่เคยได้รับการวินิจฉัยมาก่อน นั่นหมายความว่าพวกเขากำลังใช้ชีวิตโดยไม่รู้ตัวว่ากำลังเผชิญกับอันตรายร้ายแรง ทีมวิจัยเผยข้อมูลสำคัญ เมื่อเร็วๆนี้คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีรวมกับสถาบันวิจัยระบบสาธารณสุข สวรส และสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส ได้เปิดเผยผลการสำรวจสุขภาพประชาชนไทยโดยการตรวจร่างกายครั้งที่ 7 พุทธศักราช 2567 ถึง 2568 ซึ่งทำการสำรวจทุกๆ 5 ปี ในหัวข้อ สถานการณ์โรคไม่ติดต่อเรื้อรัง NCDs ของไทยแนวโน้มและข้อเสนอเชิงนโยบาย ซึ่งถือเป็นข้อมูลสำคัญที่ช่วยให้เราเข้าใจสถานการณ์สุขภาพของคนไทยได้ดียิ่งขึ้น ศาสตราจารย์นายแพทย์วิชัยเอกพลากรจากภาควิชาเวชศาสตร์ชุมชนคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีกล่าวถึงผลการสำรวจว่าสถานการณ์ NCDs ของคนไทยในรอบ 20 ปีที่ผ่านมา ตั้งแต่ปี 2547 ถึง 2568 มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเขาเน้นย้ำว่า เบาหวาน พบผู้ป่วยเบาหวาน 10.6% หรือ 6.1 ล้านคน ความดันโลหิตสูง พบผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูง 29.5% หรือ 17.5 ล้านคน น้ำหนักเกินและอ้วน ภาวะน้ำหนักเกินและโรคอ้วนเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วอยู่ที่ 45% หรือ 27.4 ล้านคน ไขมันในเลือดสูง พบภาวะไขมันในเลือดสูง 20% กลุ่มอาการเมตาบอลิก พบกลุ่มอาการเมตาบอลิก Metabolic Syndrome 28% ซึ่งบ่งชี้ถึงความเสี่ยงสูงต่อโรคหัวใจและหลอดเลือด CVD กลุ่มนี้กำลังเพิ่มขึ้นอย่างมากในกลุ่มอายุที่น้อยลงและวัยทำงาน ศาสตราจารย์นายแพทย์วิชัยยังเสริมอีกว่ามีคนไทยอีกถึง 5.7 ล้านคนที่มีความเสี่ยงที่จะเป็นเบาหวานในอนาคต แม้ว่าอัตราการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดของผู้ป่วยเบาหวานจะดีขึ้นจาก 13.8% ในปี 2547 เป็น 28.6% ในปัจจุบัน แต่ก็ยังต่ำกว่าเป้าหมายที่WHO แนะนำ 80% อย่างมาก นอกจากนี้ยังมีผู้ป่วยเบาหวานที่ไม่รู้ตัวว่าเป็นเบาหวานถึง 27% 1.6 ล้านคน และผู้ป่วยความดันโลหิตสูงที่ไม่รู้ตัวสูงถึง 48% 8.4 ล้านคน นี่คือระเบิดเวลาที่รอวันปะทุ พฤติกรรมเสี่ยง ตัวการสำคัญที่ทำให้สถานการณ์เลวร้ายลง รองศาสตราจารย์แพทย์หญิงเรืองฤดีประธานวณิชจากภาควิชาเวชศาสตร์ชุมชนคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีและหัวหน้าโครงการสำรวจสุขภาพประชาชนไทยโดยการตรวจร่างกายครั้งที่ 7 กล่าวว่าการสำรวจครั้งนี้ยังเจาะลึกถึงพฤติกรรมเสี่ยงสุขภาพของคนไทยโดยเฉพาะใน 4 ด้านหลักได้แก่การสูบบุหรี่การดื่มสุราภาวะอ้วนและการมีกิจกรรมทางกายไม่เพียงพอ ผลการสำรวจพบว่า สูบบุหรี่ 11 ล้านคน ดื่มสุรา 17 ล้านคน อ้วน 27 ล้านคน กิจกรรมทางกายไม่เพียงพอ 25 ล้านคน สูบบุหรี่และดื่มสุรา 6 ล้านคน อ้วนและกิจกรรมทางกายไม่เพียงพอ 12 ล้านคน มีพฤติกรรมเสี่ยงครบทั้ง 4 อย่าง 3.2 ล้านคน ที่น่ากังวลที่สุดคือการมีพฤติกรรมเสี่ยงเหล่านี้ทำให้ความเสี่ยงในการป่วยเป็น NCDs เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนโดยเฉพาะในกลุ่มวัยต่ำกว่า 40 ปี ยกตัวอย่างเช่นโรคเบาหวานที่มักไม่ค่อยพบในคนอายุน้อยแต่กลุ่มอายุ 15-34 ปีกลับมีแนวโน้มความชุกของโรคเพิ่มสูงขึ้นอย่างน่าตกใจ ไม่มีปัจจัยเสี่ยงเลย โอกาสป่วยเป็นเบาหวาน 0.3% ความดันโลหิตสูง 2.1% มีปัจจัยเสี่ยง 1 อย่าง โอกาสป่วยเป็นเบาหวาน 2.2% ความดันโลหิตสูง 6.5% มีปัจจัยเสี่ยงครบ 4 อย่าง โอกาสป่วยเป็นเบาหวานสูงถึง 45.2% ความดันโลหิตสูง 14.8% รองศาสตราจารย์แพทย์หญิงเริงฤดีกล่าวว่าที่น่ากังวลคือพฤติกรรมเสี่ยงต่างๆทั้งสูบบุหรี่ดื่มสุราหรือมีกิจกรรมทางกายต่ำพบในกลุ่มคนอายุน้อยมีแนวโน้มเสี่ยงเพิ่มขึ้นสูงกว่าในกลุ่มผู้สูงอายุและทำให้เสี่ยงเช่นอัตราการสูบบุหรี่ในกลุ่มอายุ 15-34 ปีเพิ่มสูงขึ้น แต่ในผู้สูงอายุพบว่ามีแนวโน้มการสูบบุหรี่ลดลงซึ่งเป็นผลมาจากการแพร่ระบาดของบุหรี่ไฟฟ้าที่พุ่งเป้าไปที่กลุ่มเยาวชนโดยพบว่า 70% ของคนสูบบุหรี่ไฟฟ้าในไทยอายุต่ำกว่า 30 ปี ประเทศไทยตกเป้า WHO เมื่อนำผลการสำรวจสุขภาพคนไทยล่าสุดมาเปรียบเทียบกับเป้าหมายตัวชี้วัดที่ต้องบรรลุในปี 2025 ขององค์การอนามัยโลก WHO รองศาสตราจารย์แพทย์หญิงเริงฤดีกล่าวว่าประเทศไทยตกตัวชี้วัดถึง 6 ด้านได้แก่ ลดการสูบบุหรี่ เป้าหมาย 14.98% ผลลัพธ์ 18.5% เบาหวานไม่เพิ่มขึ้น เป้าหมาย 7.3% ผลลัพธ์ 11.1% อ้วนไม่เพิ่มขึ้น เป้าหมาย 36.2% ผลลัพธ์ 46.3% กิจกรรมทางกายต่ำลดลง เป้าหมาย 16.65% ผลลัพธ์ 42.6% ความดันโลหิตสูงลดลง เป้าหมาย 16.95% ผลลัพธ์ 31% บริโภคโซเดียมลดลง เป้าหมาย 3,046 มิลลิกรัมต่อวัน ผลลัพธ์ 3,650 มิลลิกรัมต่อวัน รองศาสตราจารย์แพทย์หญิงเริงฤดีกล่าวว่า แม้ว่าทั่วโลกจะไม่มีประเทศใดที่สามารถผ่านตัวชี้วัดครบทุกตัว แต่ประเทศไทยยังคงมีตัวชี้วัดหลายด้านที่น่ากังวล และในการวิเคราะห์ระดับโลกที่เพิ่งตีพิมพ์ปี 2024 ระบุว่าประเทศไทยอยู่ในสถานะสีแดง Off Track High หรือมีความมั่นใจสูงว่าจะไม่บรรลุผลตามเป้าหมายด้านกิจกรรมทางกายอย่างแน่นอน ถึงเวลาปรับกลยุทธ์ รองศาสตราจารย์แพทย์หญิงเริงฤดีเสนอแนะว่าการจะควบคุม NCDs ให้ได้ผลต้องปรับกลยุทธ์ในการจัดการปัจจัยเสี่ยงสุขภาพ โดยควรกำหนดให้ปัจจัยเสี่ยงสุขภาพเช่นอัตราการสูบบุหรี่ดื่มสุราอ้วนเป็นตัวชี้วัดในการดำเนินงาน และให้มีการคัดกรองร่วมกับการคัดกรองเบาหวานความดันโลหิตสูงนอกจากนี้ควรขยายการคัดกรองที่ปัจจุบันคัดกรองคนอายุ 35 ปีขึ้นไปให้ครอบคลุมกลุ่มอายุต่ำกว่า 35 ปีที่มีปัจจัยเสี่ยงทางสุขภาพด้วยรวมถึงการจัดกิจกรรมรณรงค์หรือโครงการปรับพฤติกรรมต่างๆควรเน้นไปที่กลุ่มวัยรุ่นและวัยทำงานเพิ่มมากขึ้น ข้อมูลสำคัญสู่นโยบายและยุทธศาสตร์สุขภาพ นายแพทย์พงเทพวงศ์วัชบูรณ์ผู้จัดการกองทุนสสส.กล่าวว่าข้อมูลสุขภาพประชาชนเป็นหลักฐานสำคัญของการวางนโยบายและยุทธศาสตร์การสร้างเสริมสุขภาพของประเทศ การสำรวจสุขภาพนี้เป็นข้อมูลระดับชาติหนึ่งเดียวในไทยที่มีการตรวจเลือดและเก็บตัวอย่างทางชีวภาพเพื่อวิเคราะห์สถานะสุขภาพต่างๆเช่นเบาหวานไขมันในเลือดไตและการทำงานของตับ สสส.ได้นำข้อมูลเหล่านี้ไปวิเคราะห์ร่วมกับฐานข้อมูลสุขภาพอื่นๆของประเทศ เพื่อพัฒนาดัชนีภาระโรค Burden of Diseases และคะแนนสุขภาพประชาชน Health Score ซึ่งช่วยสะท้อนสถานะสุขภาพของคนไทยทั้งในด้านโรคไม่ติดต่อ NCDs พฤติกรรมสุขภาพและความเสี่ยงเชิงสิ่งแวดล้อม ตัวอย่างเช่นการวิเคราะห์พบว่าผู้ที่ดื่มสุราระดับเสี่ยงมีค่าเอนไซม์ตับสูงกว่าคนทั่วไป 3-5 เท่าซึ่งสะท้อนความเสี่ยงต่อโรคตับแข็งและมะเร็งตับอย่างมีนัยสำคัญทำให้สสส.สามารถกำหนดกลยุทธ์การรณรงค์ลดการดื่มสุราได้อย่างตรงจุดมากขึ้น ข้อมูลเชิงลึกเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน ด้านนายแพทย์สุภกิจศิริลักษณ์ผู้อำนวยการสวรสกล่าวว่าการสำรวจสุขภาพประชาชนไทยได้ดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2534 และเป็นข้อมูลด้านสุขภาพที่สำคัญต่อการดำเนินนโยบายด้านสาธารณสุขของประเทศไทยข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขยังมีข้อจำกัดเฉพาะกลุ่มคนที่ป่วยแล้วการสำรวจสุขภาพช่วยทำให้มองเห็นภาพรวมสถานการณ์สุขภาพของประเทศชัดเจนขึ้นสวรสจึงให้ความ